สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเสี่ยโอดัมซิ่งพาเลาะจ้า วันนี้เสี่ยโอพามาเปิดบ่อใหม่จ้า มาเปิดบ่อใหม่ จ้ะ ด้วยแมคโคร Hitachi สองร้อยเหมือนเดิมจ้ะ มาเปิดบ่อใหม่ หลังจากหยุด สงกรานต์หลายวันจ้า เริ่มทำงานแล้วจ้า เริ่มลุยอีกแล้ว เสี่ยโอพามาเปิด บ่อใหม่จ้ะ ที่บ้านโนนสำราญ ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะ บ่อใหม่ เป๊ปซี่ออกมาสิ จ้ะ ขุดสระไปถมทั้งนาจ้ะ ขุดสระไปถมทั้งนา วิ่งกันสองคันจ้ะ รถดำสองคันบ่ไกล จ้ะใกล้ๆ ประมาณห้าสิบเมตร จูนี่ ตั้งไว้ประมาณพันรถจ้ะ ถม ถมที่นา ไปเฮ็ดก่อสร้างเฮียนสร้าง บ้านจ้า นี่ลูกชายอีกคันหนึ่งลูกชาย เที่ยวที่แรกกับเที่ยวนี่เด้อเป็นซอง เปิดบ่อไม้จ้ะพร้อมรุย เสี่ยโอดัมซิ่งพาเลาะ พร้อมลุยงานแล้วจ้า พร้อมรุยพร้อมรุย ไอ้ดินก็แบบจุกๆเลยจ้ะเต็มจนล้น แป๊บซี่ออกมาสิ มาเร็วมาเร็ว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  สองคันพอดีจ้ะใกล้ๆสับกัน สองคันกำลังพอดีรถดำสองคัน อ่า จ้ะสับกันพอดีเลย มาแม่ซี่ออกมาเร็วเร็วเร็ว จ้ะคันหนึ่งออกคันหนึ่งถอยใส่ พอดีเลยแม่โคก็บ่ได้หยุด เสี่ยโอดัมซิ่งพามาเปิดบ่อ ไป ว่ายังไงแม่โค เอาพัดเลยโค้ง เลยโค้งมันหัวเสียบลงอันป้านยามป้านน้ำแม่ ติงติงก็บ่ได้เจ็บหลายอยู่ รถพี่บ่อมาเอาหนึ่งหัน เด็กน้อยบ้านใดบัว ฮะ เด็กน้อยวัยรุ่นวัยรุ่น มันขี่รถเลย ขี่รถเลยโค้ง สู้ไหม
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนนี่รถบ่มีแอร์ครับผมรถบ่มีแอร์
คันนี้บ่มีแอร์คันนี้บ่มีแอร์จ้ะ คันมีแอร์ให้ลูกชาย โซเฟอร์น้อยกำลังเก่งหัดให้เพิ่น เพิ่น กำลังถอยหน้าถอยหลังกำลังเก่ง ขี่มาจังใดบัวมากับหมู พอเลยอันพอแซงเขาได้แล้วแล้วห้องใส่เขาว่าเจ้าของแซงได้แต่ไงทวนเลย สัวคัก จากแล้ววัยรุ่นเนาะ ซี่ออกมาไปสิ จ้ามื่อนี้ก็เสี่ยโอพามาเริ่มลุยงานจ้า นี่ หลังจากหยุดสงกรานต์หลายวัน สงกรานต์ก็กินเที่ยวเล่นเรียบร้อยเลย
เมาซุมื้อ
เมาซุมือ เมาทุกวัน
เมาเมาซุมื้อ
เปิดใจขี้เหล้าแน่บ่ จ้าพาพี่น้องมาเบิ่งมาเริ่มเฮ็ดงานแล้วจ้า สำหรับคลิปเปิดบ่อใหม่กับฝากพี่น้องเลยเด้อจ้านี่เสี่ยโอดัมซิ่ง พาเลาะพร้อมลุยงานจ้า เอาเดี๋ยวจะเพิ่งเด้อมามาซี่ซี่ออกมา ซี่มา ซี่
อ๋อเดี๋ยว
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม้เขาหลายปีนะ
นั่นแหละเดี๋ยวสิพานเข้าโฮมอยู่ อ่าสำหรับพี่น้องผู้ใดมักรถแมคโครรถดำ มักดินคือจังเสี่ยโอดัมซิ่งกับฝากเลยเด้อจ้าฝากซ่อง เสี่ยโอดัมซิ่งพาเลาะนะจ้า สำหรับคลิป นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่จ้า สวัสดีค่ะ